เครื่องปั้นดินเผาหลากหลายชนิดและรูปแบบเหล่านี้ผลิตโดยผู้คนครั้งกรุงสุโขทัยเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันอีกทั้งยังเป็นสินค้าคุณภาพส่งออกที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายจากนานาประเทศจนเป็นที่รู้จักกันสืบมาในชื่อสังคโลก แม้จะพบหลักฐานเกี่ยวกับสังคโลกมากมายทั้งแหล่งเตาเผาและผลิตภัณฑ์จากเตาที่เมืองสุโขทัยศรีสัชนาลัยและพิษณุโลกแต่กลับพบข้อมูลในศิลาจารึกน้อยมากดังเช่นในศิลาจารึกวัดศรีชุมจารึกสุโขทัยหลักที่สองมีข้อความเปรียบเทียบพระเกศธาตุทำปาฏิหาริย์ให้เห็นกลางหาวมีสีเป็นสีเขียวเหมือนสีไฟที่เผาถ้วยชามในเตา สังคโลกสุโขทัยจึงมีข้อควรศึกษาอีกมากเริ่มจากคำว่าสังคโลก สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายว่าสังอาจมาจากคำว่าสองนามราชวงศ์ของจีนระหว่างพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า แต่คำว่ากะโลกคือคะโลกไม่ทรงแน่พระทัย รองศาสตราจารย์เสนอนินเดชผู้เชี่ยวชาญโบราณคดีให้คำอธิบายเพิ่มเติมคำว่ากะโลกอาจมาจากโกลกในภาษาจีนแปลว่าเตาสองโกลกจึงแปลว่าเตาแผ่นดินสอง แต่นักวิชาการบางคนเชื่อว่าสังคโลกมาจากคำว่าสวรรคโลกซึ่งเป็นชื่อของเมืองศรีสัชนาลัยในสมัยกรุงศรีอยุธยา สวรรคโลกเป็นแหล่งผลิตสังคโลกส่งออกแหล่งใหญ่โดยมีชาวจีนเป็นผู้ค้าขายจึงออกเสียงสวรรคโลกตามสำเนียงจีนเป็นสังคโลกและสังคโลกก็เป็นสินค้าส่งออกมาถึงสมัยอยุธยา ในอดีตนั้นช่างทำเครื่องปั้นดินเผาสุโขทัยผลิตเครื่องปั้นดินเผาเนื้อแกร่งมาก่อนด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นและได้พัฒนาผลิตภัณฑ์จนถึงขั้นเป็นเครื่องสังคโลกซึ่งมีลักษณะพิเศษคือเขียนลายสีดำสีน้ำตาลเข้มอยู่ใต้เคลือบใสและเครื่องเคลือบสีเขียวแบบเซลาดอนเช่นเดียวกับเครื่องถ้วยจีน บ้างก็เรียกเครื่องสังคโลกว่าเครื่องถ้วยเฉลียงหรือเครื่องถ้วยมอญตามความเชื่อเมืองโบราณเฉลียงมีมาก่อนสุโขทัย ที่เมืองเก่าสุโขทัยได้พบซากเตาเผากว่าห้าสิบเตาเรียงรายไปตามขอบสระแม่โจรเป็นเตาเผาอิฐแบบเตาประทุนและแบบเตาตะกรับเรียกรู้จักกันในชื่อเตาทุเรียง คำว่าทุเรียงนักวิชาการอธิบายว่ามีเสียงใกล้เคียงในภาษามอญโบราณแปลว่าชาม ผลิตภัณฑ์จากเตาทุเรียงส่วนใหญ่นั้นจะผลิตเพื่อใช้สอยในเมืองสุโขทัยเองเช่นเครื่องถ้วยชามและชิ้นส่วนตกแต่งสถาปัตยกรรม สำหรับที่เมืองศรีสัชนาลัยนั้นเป็นแหล่งผลิตใหญ่ทั้งใช้ภายในและส่งออกเพราะมีแหล่งดินคุณภาพดีอยู่บริเวณแม่น้ำยมเหมาะแก่การก่อเตาและลำเลียงขนส่งได้สะดวก แหล่งเตาเผาอีกกลุ่มหนึ่งที่พบที่บ้านเกาะน้อยเรียกว่าเตาเกาะน้อยเป็นแหล่งผลิตเครื่องถ้วยชามสังคโลกที่สวยงามและมีคุณภาพดี แหล่งเตาเผาอีกกลุ่มหนึ่งพบเรียงรายบนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำยมเรียกว่าเตาป่ายางประกอบด้วยเตาสองกลุ่มชาวบ้านเรียกว่าเตายักษ์เพราะทำประติมากรรมรูปยักษ์ถือกระบองรูปเทวดาช่อฟ้าบราลีสำหรับประดับสถาปัตยกรรม และเตาตุ๊กตาผลิตงานรูปคนในอิริยาบถต่างๆเชื่อกันว่าใช้ในงานพิธีกรรมเพราะส่วนศีรษะมักหักหายที่เรียกกันว่าตุ๊กตาเสียกบาล เส้นทางค้าขายสังคโลกระหว่างไทยกับนานาประเทศนั้นปรากฏหลักฐานจากเครื่องสังคโลกที่พบบริเวณแหล่งเรือจมในอ่าวไทยและที่เกาะต่างๆเช่นเกาะสุมาตราเกาะชวาในอินโดนีเซีย เกาะลูซอนเกาะมินดาเนาที่ฟิลิปปินส์ที่เมืองมาลากาตรังกานูในมาเลเซียและยังเป็นที่นิยมในญี่ปุ่นเรียกว่าซันโกโรกุ สังคโลกสุโขทัยจึงไม่เพียงเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชาติแต่ยังทำหน้าที่เปิดเส้นทางวัฒนธรรมและการค้าระหว่างประเทศให้แก่ราชอาณาจักรไทยมาตลอดทุกยุคทุกสมัย